สวัสดีคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกมซากุระสคูลซิมูเลเตอร์นั่นเองวู้ฮู้วันนี้รู้ไหมว่าเราจะมาทำอะไร ก็ จะพาที่เที่ยว จะพาที่เที่ยวต่างๆเนาะ ขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้ นะ เราจะไปเดินไปหรือไง ไม่ใช่ แล้วเนี่ยก็จะวิ่ง แล้วเนี่ย จะไปกับรถเหรอ ไม่เราจะไม่ได้ไปกับรถนะ คือเราจะไปกับ อันนั้นอะ เราจะไปกับอะไรดีอันนั้นอะจะเรียกก็ไม่ถูกอะ กับวิ่งใช่ปะไม่ได้ ก็ไปกับ จักรยานไหมจักรยานเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวคลิกมาก่อน คลิก เดี๋ยวนะ นี่ โอ้จะเปลี่ยนสีจักรยาน ดอดูดึกงำมิง สีม่วง สวย สวยมาก ตอนแรกนะคะก็จะไปกับ นะคะ อยากให้พี่เนี่ยทำหนังสั้นอะไรก็บอกได้เลยนะอยากให้พี่ทำหนังสั้นอะไรก็บอกได้ พี่จะทำให้ทุกอย่างเลย ที่พี่ไม่ลงคลิปเพราะแบบ อันนั้นอะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เนาะ ขอโทษด้วยนะคะเราจะไม่พูดจาอะไรเนาะ ก็จะ วันนี้เนี่ยฉันรู้ไหมว่าฉันเนี่ยก็จะขับรถเล่น โอ้ยอะไรเนี่ยเสียงดังอะไรกัน ขอโทษด้วยนะคะที่ได้ยินเสียงรถ พี่อะที่พี่เสียงดังอะเสียงดังอะเพราะพี่ใช้ไมค์นะ ไม่ได้เสียงไม่ได้ใช้อะไรเลย ใช้ไมค์นะอุ้ย อุ้ยเราจะดูถนนอะ ไปไม่ได้อะทุกคน รับไม่ได้เลย รับไม่ได้ทุกคน เอาจักรยานคันใหม่ อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ย เห็นนี่ ครั้งนี้เราจะไม่เปลี่ยนสีเนาะ เราก็จะปีนไปอุ้ย อุ้ยทุกคน คือแกจะกระอัปเดตจริงเหรอ เราเป็นสไปเดอร์แมนเราเป็นสไปเดอร์แมน เอาจริงๆนะทุกคน นี่คืออะไร เข้าไปเลย นี่เห็นไหมไม่หล่นเลย เป็นสไปเดอร์แมน นี่สมมติว่าเราจะไต่นะ เราจะไปไต่ที่อื่น นี่เราเป็นสไปเดอร์แมน ถ้าเราไต่บนนี้ได้แปลว่าเราเป็นสไปเดอร์แมนเลยนี่ จึ๊บ นี่ทุกคนไต่ได้ เห็นไหมไต่ได้ด้วย นี่ ไต่ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเราจะ ไปอีกไปอีก ไปอีกค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตกแมป ทุกคนตกแมป วาร์ปอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เราจะเดินทางกลับบ้าน ที่นี่จะทำยังไงเนี่ย เราจะเดินทางกลับบ้าน กินหมูกระทะรอแล้วกัน กินหมูกระทะแล้ว กินหมูกระทะแล้วกันทุกคน บ้านก็ไม่ได้กลับ กินหมูกระทะรอ นี่อะไรอะ หมู มานั่งกินดีกว่า โอ้โห ฉันจะเอาอันที่ไม่แพงสุด ไม่แพงสุด อร่อยมาก วันนี้เนี่ย มื้อนี้อร่อยมากเลยนะ รู้ไหม อือหือ กินโชว์ กินโชว์ อร่อย ฉันจะเอาอันที่แพงที่สุดเลย อันที่แพงที่สุดก็คือ 2,000 แหละ เงินน้อยแล้ว 2,700 บาท แบบนี้เราจะอยู่รอดไหมเนี่ย อยู่รอด โอ้ อร่อยอะ อร่อยจังเลย รู้ไหมว่ามื้อนี้อร่อยสุดเท่าที่ฉันกิน ฉันจะมากินที่นี่บ่อยๆ เลย ฉันจะไปรับเงินเดือน ไปแล้ว กลับบ้านกลับเดินก็ได้ แท็กซี่ก็ไม่มาแถวนี้ เล่นกับน้องวัว น้องหมู น้องแพะ น้องวัว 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 ตื่ วัวน้อยน่ารัก มาเร็ว น่ารัก ทุกคนน่ารัก โอ้โห เอากินนมมันเหรอ เฮ้ย วัวไม่ต้องตามมาได้ไหม โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องตามมาเลย ขนาดนี้แล้วไม่ต้องตามมา ตอนนี้เนี่ยน้องซิน ตอนนี้เนี่ยซินขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย